ผมยอมรับว่าการแบกเธออยู่บนหลังมันหนักมาก แต่ผมก็มีความสุขที่ได้ทำมัน ซีนสี่ คัทหนึ่ง เทคหนึ่ง ลี่ให้พี่แม็กขี่หลัง
เออได้แล้ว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 
จับเลยครับ
เอายัง
โอ้ยทุกคน
คุณเดินไม่ค่อยแก่เลยพี่ไหม อ๋อ
นี่ครับ แต่งงานกับแม็กไหมครับ
โอ้ย
<laughs> แต่งงานกับแม็กไหมครับ
ไอ้
<laughs> แต่งงานกับแม็กไหมพี่
โอ้โห
เออ ก็ ที่ผ่านมาทำอะไรไม่ดีก็ขอขอโทษด้วย แล้วก็ต่อไปนี้ก็ จะทำตัวดี แล้วก็จะเป็น ผู้นำที่ดีครอบครัวที่ดี
อือฮึ
ดูแลครอบครัวที่ดี อ่ะ แต่งงานกันไหม
มาถึงขั้นนี้ว่าแต่งเลยดิ บ้า
พร้อมแล้วนะ เข้าไปเนี่ย เข้า เหมือนเหมือนวัดมาเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
มีอะไรจะพูดไหม
ไม่มี
ไม่พูดเลยเหรอ
หนัก พูดได้คำเดียวหนัก
นั่นไม่พูดอะไรเลยเหรอ
จะพูดอะไรอ่ะเขิน
ฮะ
เขิน
เขินอะไรเล่าเมื่อกี้ยังเล่นเยอะกว่านี้อีก
จะพูดอะไร
ฮะ
ขอบคุณแล้วก็อะไรดีอะ ไม่รู้
นั่น
นั่นแหละขอให้ทำได้อย่างที่พูด
<laughs> แค่นี้
อืม
ได้
เชื่อว่าคุณทำได้ โอเค
ได้ บ๊ายบาย ขอบคุณมากครับ
จบบริบูรณ์